อันดับแรกสวัสดีครับแนะนำตัวก่อนนะ
ชีวิตกูมีแต่ความผิดพลาด คู่นี้ฮะมันเทิงกู แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดิโทษทีโทษที โอเคพร้อมแล้ว
โอเคพร้อมพร้อมทุกคนพร้อมนะพี่เจงเรียบร้อยไหมคะ โอเค พร้อมแล้วแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับผมแรมโบ้เล็ก ช.อาจารย์บุญครับ
เอ้ครับรีบอัปเดตความพร้อมครับน้องที่จะต่อยในศึก ONE Fight Night 35สัปดาห์หน้าแล้ว
ความพร้อมก็ตอนนี้ 100% ครับ เหลือรอคุมน้ำหนักครับ
จากไฟต์ที่แล้วที่เรามีการป่วยก่อนชกไปนะฮะแล้วก็มีการแบบหายป่วยกลับมาเก็บตัวฟิตซ้อมไปนี่นานไหมน้อง
ก็หลังจากออกโรงพยาบาลก็เริ่มทำร่างกายต่อเลยครับ
การเก็บตัวครั้งนี้ประมาณสักกี่เดือนกี่สัปดาห์ได้ครับ
เดือนนิดๆครับ เดือนนิดๆก็ร่างกายเต็มร้อยแล้วครับ
กับคู่ต่อสู้ของเราครับน่าจะเป็นดีมิทรีคอฟตุนนะครับเป็นไงครับศึกษา ฟอร์มเขาอย่างไรบ้างครับ
คู่ชกก็ อันตรายครับ แล้วก็ หลังจากที่ไฟต์ที่แล้วไม่ได้ชกกันก็ได้ทักขอโทษเขาไปแล้ว แล้วก็ไฟต์นี้ได้มีโอกาสเจอกัน ก็เป็นเกียรติครับที่ได้ชกกันอีก
กับคอฟตุนนี่ความอันตรายที่เราว่ามามีจุดไหนบ้างครับ
คอบตุนจุดอันตรายเขาก็น่าจะเป็นพวกหมัดครับ เขาก็รัสเซียเนาะน่าจะเป็นพวกหมัดพวกศอกอะไรเงี้ยครับ
ตรงจุดนี้นี่กังวลเยอะไหม
ก็ไม่กังวลครับ สบายสบายครับ
แสดงว่าเตรียมแก้มาแล้ว
ก็เตรียมตัวมาอย่างดีครับ
แล้วเขามีจุดอ่อนไหมในมุมมองเรา
จุดอ่อนของดีมิทรีผมคิดว่า เขาแก๊สไม่ค่อยดีครับเขาชอบแผ่วอะไรเงี้ยครับ
โอ้แรงไม่ค่อยดี
ใช่ใช่
เสียดสีแล้วแบบมีแผ่วมีหมดตลอด
ผมคิดว่าเขาน่าจะแผ่วแน่นอนครับ
การหยุดไปนานของดีมประมาณสัก 4-5 เดือนได้ตอนนี้พอมา <coughs> ก็เรียกว่าเร่งของตัวร่างกายเป็นไงบ้างครับร่างกายของเรามันยังแบบเรียกว่ายัง คล่องตัวเหมือนเดิมไหมหรือว่ามันมีช่วงสะดุดอะไรไงบ้างไหมครับ
หลังจาก ถ้าผมได้ชกที่แล้วก็ไม่น่าจะได้พักนานครับ แต่พอป่วยก็ ประมาณ 4-5 เดือนเนาะมันก็ น่าจะไม่มีปัญหาครับเพราะว่าซ้อมตลอดครับทำร่างกายอยู่ตลอด
แล้วอย่างไฟต์นี้แบนตัมเวท145ของดีมนี่คุมลดประมาณกี่กิโลครับน้อง
ก็คุมน้ำหนักประมาณ 6-7 โลครับ 8 โลครับ แล้วแต่ครับ <laughs>
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้น่าประมาณ 5 โล 6 โลครับ
เหลือ5 โลถึงวันชกนี่น่าจะ
น่าจะไม่มีปัญหาครับ
คิดว่าในวันนั้นครับเกมการชกมันควรจะจบแบบไหนครับ
เกมการชก จะจบแบบไหนจริงๆผมก็ อยากปิดเกมครับถ้ามีโอกาส ใช่อยากปิดเกมครับแต่ถ้าปิดเกมไม่ได้ก็ ไปตามเกมเราไปก่อนครับตามเกมเราไปก่อน
จากประเมินคู่ชกของเราเนาะเราเห็นแล้วอาวุธเขาเป็นสไตล์แบบไหนไงส่วนตัวคิดว่าโอกาสปิดเกมของวีมในมุมมองเรานะมันมีโอกาสประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์เนาะที่จะสามารถปิดเกมเขาได้
เอา ไม่หวังไว้เยอะครับเอาตามเกมไปก่อนดีกว่าครับ ถ้ามีช่องก็จะปิดเกมให้ได้ครับ
เปลี่ยนสถานที่ซ้อมมาซ้อมที่นี่เนาะพูดถึงมันเพิ่มอะไรเราบ้างมันเพิ่ม skill ด้านไหนให้กับเราบ้าง
มาซ้อมที่ซุปเปอร์บอลก็โอเคเลยครับ ผมรู้สึกว่าผมได้ออกอาวุธเร็วขึ้นครับ
มีก้านคอเหมือนเจ้าของค่ายไหม
มีการขอไหมครับรอดูก่อนครับ
พูดถึงแผนของเราถ้าเกิดผ่านไฟนี้ไปได้ส่วนตัวของแรมโบ้เล็กตั้งเป้ายังไงบ้างครับกับพิกัดรุ่น115 ปอนด์ตรงนี้
ตั้งเป้ายังไงตอนนี้ผมก็ ตั้งแต่ผมชนะพายแฮมผมก็มีชื่อติดใน ranking ครับผมก็รู้สึกมีเป้าหมายมากขึ้นครับ ถ้าชนะไฟนี้ก็ เหมือนผมรักษา ranking ตัวเองไว้ครับตอนนี้แต่ถ้ามีชนะไฟนี้ไปได้ไฟหน้าก็ขอเจอคนที่อยู่ ranking สูงกว่าผมนิดนึงครับ
ที่บอกว่าอยู่ ranking สูงในรุ่นมันก็มีแบบตัวหินแข็งๆทั้งนั้นเลยนะอย่างรุ่น145 ปอนด์ของ
อยากพิสูจน์ตัวเองครับ อยากพิสูจน์ตัวเอง
อย่างที่ผ่านมานะก็เหมือนกับ แรมโบ้เล็กเองเนี่ยก็เหมือนกับมีแบบอยากจะลองพิสูจน์กับทางด้านของอดีตที่อยู่ใน ranking เหมือนกัน อย่างแรมโบ้อะไรนะฟิลิเป้โลโบ
ครับ
เนี่ยอันนี้เราเขามองเขาอย่างไรเขาก็มีโปรแกรมต่อยในสัปดาห์หน้าเหมือนกัน
มองเขาไงก็เหมือนเขาอยู่ ranking อันดับ3ผมอยู่4นะก็แบบอยากไต่ขึ้นไปครับก็เลยแบบอยากเจอเขาก่อนอะไรเงี้ยครับ
แต่อย่างหินสุดใน145นะในมุมมองของแรมโบ้เล็กคิดว่ามีตัวไหนที่อยู่ในอันดับต้นๆที่เราคิดว่าโอ้มันน่าจะเป็นงานหินสุดแล้วในรุ่นนี้
จริงๆผมคิดว่ามันงานหินทุกคนแหละครับเพราะว่าเข้ามาอยู่ใน ranking ก็น่าจะแข็งโป๊กทุกคนเลยครับ
แม้จะว่าไปนะมันก็เป็นเส้นทางของมวยเนาะรุ่น145 ปอนด์ที่เป็นแชมป์อยู่อย่างนาบิลอะไรเงี้ยถ้าเกิดในอนาคตเราคิดว่ามันสูงกว่าเรานี่เราหนักใจไหมถ้ามันอยู่ในรุ่นเดียวกันจริงในรุ่นนี้
ถ้าได้เจอกันจริงผมคิดว่า <coughs> ก็ถือว่าเป็นโอกาสของผมครับต้องคว้าไว้ครับ
ถ้าพูดถึงในสายตาของวีมนะ มองในสายตาเราคิดว่านักมวยต่างชาติในพิกัดนี้ที่ชกมวยไทยตัวไหนดีสุด
ผมว่าแฮกเกอร์ตี้ครับแฮกเกอร์ตี้ดีสุด
แฮกเกอร์ตี้ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นแชมป์คิก Boxing อยู่นะ
ใช่ครับเขา
ถ้ามาต่อย ถ้ามาต่อยมวยไทยถือว่าตัวดีเลยดีที่สุดเลย
ถ้ามีโอกาสก็อยากเจอครับ
เอ๊ะแล้วอย่างของแรมโบ้เล็กเองมีประสบการณ์การต่อยคิก Boxing มีที่ผ่านมานี่มีต่อยมาบ้าง
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลยแต่จริงๆผมก็บอกผู้ใหญ่ไปว่าผมอยากลองคิก Boxing มั่งอะไรเงี้ยครับ อยากลองดูครับ
ก็ถือว่าเป็นกติกาที่มันอาจจะไม่ได้ต่างจากมวยไทยเท่าไหร่แล้วก็ทักษะการออกหมัดเราก็มีพอสมควรเหมือนกัน
ก็ได้ก็ผมคิดว่าผมชกได้ครับผมดูแบบพวกพี่เขาชกคิก Boxing แต่ผมก็คิดว่าผมพอจะไปได้อยู่ถ้าได้ชกจริงๆก็คงต้องมีปรับปรุงแต่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เพิ่มเติมนิดนึงบีม ใน ranking ในของกติกาวันนี้มันก็มีนักชกไทยแล้วก็ต่างประเทศเยอะมุมมองของเราในการต่อยถ้าเลือกต่อยได้กับคนไทยกับต่างชาติคิดว่า รูปแบบการต่อยเกมเนี่ยมันอันไหนมันยากกันต่อยกับคนไทยกับต่อยต่างชาติ
มวยไทยถ้าเป็นคนไทยนะผมคิดว่ามันจะเป็นแบบ เชิงแก้เกมกันมากกว่าครับแบบ ตุกติกแก้เกมอะไรกันเงี้ยครับเพราะว่ามวยไทยมันเป็นมวยไทยครับมันแก้เกมกันซะส่วนมากกว่าแต่ถ้าเป็นต่างชาติก็เขาจะ เราไม่ต้องกังวลอะไรเพราะเขาส่วนมากเขามีแค่หมัดอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรสุดท้าย บีมสุดท้ายแล้วครับฝากถึงแฟนมวยที่รอชมรอเชียร์เราเสาร์หน้าแล้วครับผม
ก็ฝากเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยครับ กลับมาแล้วครับหลังจากถอนไปก็จะทำให้ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับแรมโบ้เล็กครับ
ครับ
หรือ